B.FERN HERO สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เล่นไปเรื่อยนะครับ วันนี้จะเป็นการเล่นเกม Palworld นะครับ อันนี้ผมซื้อมาในราคา ที่ลด 10% นะครับ จาก Steam 531 บาท ซื้อไว้ ในช่วงแรกๆที่มีการเปิดตัวของเกมนี้เลยครับ วันนี้เราจะมาลองเล่นดูนะ ว่ามันเป็นยังไง เป็นเกมที่มีความคล้ายคลึงนะเรียกว่าคล้ายคลึงกับ โปเกมอนเนาะ แต่ผสมรูปแบบการเอาตัวรอด การฟาร์มจับมอน มีอุปกรณ์คล้ายโปเกบอลนะ แต่มันไม่ได้เรียกแบบนั้นเนาะนี่เป็นเรื่องของ Palworld นะครับ เดี๋ยวมารับชมกันได้เลย ถ้าผิดพลาดประการใดคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ลุย go go
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too
มีทรงผมคล้ายๆไมกี้จากเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับ แบบเท่นะครับ
Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
ต่อไปจะเข้าสู่ฉากแรกของ Palworld นะครับ รับชมเลยครับ
We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've All had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
อืม ฮ่าฮ่า สมบัติของฉันเหรอ อยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลยฉันเอาทุกอย่างไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว <laughs> เมื่อทำการคราฟเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ทำการยืนงงเป็นเวลานานพอสมควรนะครับ จนมารู้ว่า อ๋อ
ไปเยอะ
กด F เพื่อรับสิ่งที่คราฟไว้นำมาใช้นี่เอง ในเมนูของค่าเทคโนโลยีนะครับ จะอัพตามเลเวลนะครับ แล้วจะได้แต้มมา ใช้สำหรับการอัปเกรดหรือปลดล็อก สิ่งของต่างๆ ที่จะไว้ใช้ในการ craft ภายในเกมนะ ตามแต่ละเลเวลของตัวละครเราเวลเท่าไหร่ มันก็จะ มีให้อัพได้จำนวนเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นที่ผมกำลังอัพอยู่ก็เป็นสิ่งของที่ต้องใช้ ในการเล่นเกมในช่วงเลเวลแรกๆนะครับ ยังไม่ได้นอนจะ10 โมงเช้า เช้าซะแล้ว ในเกมนะครับในเกม ระหว่างเล่นก็ลองผิดลองถูกไปทั่วนะครับผม ว่าแล้วก็ไป ปาทิ้งแม่งเลย ค่า stamina หรือค่าพละกำลังนะครับ มีผลต่อการปีนป่าย วิ่ง ตี ต่อสู้ หรือกระโดดล่อนนะครับผม ฉะนั้นแล้วควรดูให้ดีไม่งั้นอาจจะตกมาตายได้นะครับ ในช่วงแรกก็ลองผิดลองถูกนะครับ ขึ้นนี้ได้แล้วเราลงยังไง เราก็นึกว่ามันจะไต่ลงเนาะไม่ครับ ไม่มีไต่ลงครับ ตกลงตุ๊บเลย แต่ว่าเกมนี้ไม่ต้องกังวลนะ เกมนี้สามารถ เขาเรียกอะไร regen เลือดนะ หรือว่าเลือดจะเพิ่มเองอัตโนมัติในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ฉะนั้นแล้วจะปีนป่ายอะไรให้ระมัดระวังนะ ครับผม ลุยกันเลย สำรวจต่อไป หาสมบัติวันพีชต่อไป ค่าสถานะของตัวละครเรานะครับ ทุกๆการอัพ1เลเวลจะได้มา1สถานะนะครับ สามารถอัพได้แค่1อย่างเท่านั้นนะ จะอัพอะไรก็พิจารณา ที่จริงมันก็ไต่ลงได้แล้วเนี่ยตัวละครครับ แต่ผมก็บางทีก็ไต่ได้บางทีก็ตกนะครับ แล้วแต่ตัวละครเขาแล้วแต่เกมเขาจะดำเนินการนะเนาะ ลุยกันเลยครับเลยสำรวจต่อไป หลังจากที่เดินสำรวจมานานนะครับ ในที่สุดผมก็ค้นพบแล้วว่า พลั่วที่จะไว้เจาะหินนั้นน่ะ เจอหินแล้วครับ มันเป็นก้อนที่จะเรืองแสงขอบข้างๆเป็นสีขาวนะ อันนั้นแหละคือก้อนหิน ที่เราสามารถใช้พลั่วทุบได้นั่นเอง หาตั้งนานครับ ทุบมั่วแล้วทุบมั่วอีก ในส่วนของ Paldeck นะครับ เอาไว้ดูว่าเราจับ พาวตัวไหนมาบ้างแล้ว หรือว่าได้เดินผ่านพาวตัวไหนมาบ้าง นะครับผม แล้วก็สามารถระบุตำแหน่งได้ด้วยนะว่าพาวตัวนั้น เกิดที่ไหน อยู่เมืองไหน อยู่ตรงจุดไหน ลำดับของพาวเลอร์ที่เท่าไหร่ ลำดับเท่าไหร่ ของที่ตก ของที่ drop แต่หมายความว่าเราจะต้อง ทำการจับหรือได้ตีพาวตัวนั้นไปแล้วนะ ถึงจะสามารถระบุได้ว่าเอาตัวนั้น drop ของอะไร อยู่ที่ไหนและตรงไหนนะครับ ในส่วนก่อนหน้านั้นเราเจอกล่องนะครับ เป็นสีทอง แล้วเหมือนว่ากล่องสีม่วงกับสีทองของที่อยู่ในกล่องจะไม่เหมือนกันนะครับ กล่องสีทองคาดว่าน่าจะเป็นเลเวลแรก มันจะ drop Pal Ball สีฟ้า แล้วเมื่อกี้กล่องสีม่วง drop Pal Ball สีเขียว ซึ่งมีเขียนว่า Mega Sphere นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นของที่ดีกว่านะ ต้องตามดูต่อไปนะว่ากล่องแต่ละกล่องมีแบบไหนบ้างนะ ขอลองวิชาผมแฝกหน่อย นี่ นี่จัดไป นี่ล่วงไป ล่วงไหม ล่วงไปแล้ว ว่าไงเพื่อน น่าจะเป็นคู่สมรสกันหรือเปล่านะ ต้องลองฟาดแล้ว จัดไป ลุย
Raise your hand if you're ready and willing.
You know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on.
จากที่ดูในคลังไอเทมของตัวละครเรานะครับ จะพบว่าไข่ที่ขึ้น ต้นในคำว่าลาดเนาะหรือมีคำว่าลาดนะ พื้นหลังเป็นสีเขียวนะคาดว่าต้องเป็น ไข่ที่ดีแน่ๆเลยเดี๋ยวมาดูว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะไข่นี้ วิธีที่จะ ให้ฟักออกมาหรือว่า ให้ไข่แตกเนาะ ทำยังไงเดี๋ยวคอยดูกันนะ ลุย เหนื่อยแล้วแพะเหนื่อยแล้วแกะอยากตีแมวบ้างจังเลยไม่แน่สักทีนะ ก็คล้ายๆเมียสอยู่นะ อ้าวไม่หวังซะแล้ว ขอลองอีกตัวไม่ อ้าวเรียบร้อยนอนเก่งจริงๆเลยเราสุดยอด ทางเดินดีมีก็ไม่เดินนะครับปีนป่ายปีนป่ายต้องใช้ดูหนัง MI เยอะไปนะฮะ Mission Impossible นะครับ สุดท้ายก็ต้องมาลงเดินทางเดินดีๆเหมือนเดิมครับผมไปไม่รอด ได้เวลาฟาร์มเก็บเวลแล้วครับ ตีไก่ตีเป็ดตีแมวหลบ skill เป็ดหลบ skill ไก่จัดไปครับผมจนแมววิ่งหนีลงน้ำทะเลไปเลยครับกลายเป็นแมวทะเลเรียบร้อยครับผม ช่วงนี้ผมก็ยังลองผิดลองถูกนะครับอย่างเช่น ก้อนชนิดนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรผมก็หาวิธีตีเก็บไว้ก่อนเนาะ เผื่อว่าในช่วงเลเวลถัดๆไปอาจจะปลดล็อกเพื่อใช้แร่คิดว่าน่าจะเป็นแร่เนาะทำอะไรได้บ้างนะครับ ระหว่างฟาร์มก็ฟาร์มต่อไปก็เก็บ พาวบอลได้นะครับผม สีฟ้านะครับ ระหว่างเดินฟาร์มแล้วก็เดินสำรวจนะครับก็ดันพบกับ ดันเจี้ยนนะครับที่อยู่ตรงใกล้ๆกับ map ที่เราเกิดตอนแรกนะครับโดย ดันเจี้ยนนี้มีบอกเวลาว่าหมดอายุและเลเวลของบอสนะครับเลเวลของบอสในช่วงเวลานั้นคือเลเวล13นะครับเลเวลที่13ผมจึงได้ทำการเช็คในแผนที่เนาะว่าอยู่ตรงไหน จากนั้นแล้วผมก็ได้ทำการทำสัญลักษณ์โดยการ กดตัว M นะครับผมเพื่อทำการ marker เนาะแล้วก็กดรูปสัญลักษณ์ที่เราจะเลือกไว้เป็น marker ณจุดนั้นนะครับผม ผมก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆนะครับเดินฟาร์มเรื่อยๆจนเห็นว่าเจ้ากุ๊กไก่นะนอนอยู่นะครับผมก็เลยลองทำการปา พาวบอลดูเนาะ ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยมันขึ้นว่า 29% นะแล้วลองดูว่าจะได้หรือเปล่า นะครับ60 70 90 100% โอ้โห นี่คือพาวตัวแรกที่จับได้พาวตัวแรกนี้มีชื่อว่า ชิคิพินะครับผม เจ้าน้องกุ๊กไก่นะเจ้าน้องกุ๊กไก่ กะว่าจะขึ้นไปดูข้างบนนะครับกลับไปข้างบนปรากฏว่าเจอนกฮูกนะครับ เลยเปิดอุปกรณ์ดูว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วเราวางแผนกันว่าจะจัดการมันยังไงดีลองดูนะครับลุย การจะคราฟพาวบอลนะครับจะต้องใช้ Iridium fragment นะเป็นแร่ชนิดหนึ่งสีฟ้าสีน้ำเงินน้ำเงินที่จะอยู่ตามน้ำนะครับที่ใช้ในการคราฟ
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า แน่จริงก็เข้ามา
ทดลองปาพาวบอลครับเรียบร้อยไม่ติดครับโดนจองเวรเรียบร้อยครับมาเป็นคู่สามีภรรยาเลยครับมาคู่เลยทีเดียว ลำบากเลยคราวนี้ เอาหาวิธีแก้กันลุย ระหว่างนี้ตายครับก็ลองทั่วๆนะครับว่าอะไรทำอะไรได้บ้างอย่างเช่นพระเพลิงทำอะไรบ้าง ปีนต้นไม้ได้ไหมป๊อกป๊อกป๊อกหน่อยทดลองหน่อย ปีนไปป่ายสำรวจไปเรื่อยๆครับ <laughs> เจอเจ้าลูกแมวครับถ้าลูกแมวเราจะลองจับหน่อยแล้วกันนะเอ้า ปาไม่ถึงครับโอ้โหไม่นึกว่ามันจะย้อยลง เข้าใจว่าเล็งไปปั๊บพุ่งถึงเลยมันค่อยเหมือนจริงหน่อยปาไม่ถึงครับเสียฟรีไปหนึ่งลูกแมวลงน้ำไปแล้ว หลังจากสำรวจไปเรื่อยๆนะครับหลบเลี่ยงเจ้านกฮูกก็มาคาบ ขวานนะขวานเราจะได้เอาขวานไปตีต้นไม้ แต่เดี๋ยวก่อน ลืมครับลืมหยิบขวานมาครับลืมไปว่าคราฟในโต๊ะเสร็จเราต้องกดตัว F เพื่อเอาสิ่งที่เราคราฟไว้นะ กลับมาคืนด้วย ได้เวลาไปจามไม้ดูแล้วครับผม ว่าเป็นยังไง work เปล่า
1 ล้านปีต่อมา
1 million years later.
ความแม่นยำไม่เป็นสองรองใครครับผม ในเรื่องของการยิงพื้นยิงหินนะครับไม่แพ้ใครแน่นอน <laughs> มาคู่ชีวิตเองไปวันแล้วหนึ่ง ขอลองจับหน่อยแล้วกันนะ อ้าว 6% ไม่เข้า หมดซะแล้วพอบอล สำหรับวันนี้ของการเล่น Palworld ก็ขอจบลงไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิป Palworld ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ